หรือไม่สมบูรณ์ คนเราจึงมีความไม่สมบูรณ์ ทางประสาท นี่ขอให้ ถือว่าการทำความถูกต้องแก่ ร่างกายหรือส่วนของร่างกายทุกทุกระบบ นี่ก็เป็นธรรมะด้วยเหมือนกัน อย่าว่าเอาเองหรืออย่าว่าตามคนโง่โง่เขาพูด ว่าเรื่องธรรมะต้องไปวัดต้องไปสวดมนต์ภาวนา จึงจะเป็นเรื่องของธรรมะ แต่เดี๋ยวนี้มาบอกที่นี่ว่าทำให้มันถูกต้อง แก่ระบบทั้งหลายเหล่านี้นับตั้งแต่ร่างกายและสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับร่างกาย ถ้าไม่ถูกต้อง เช่น บริหารร่างกายให้ดีให้ได้กินอาหารที่ดี ให้ได้อยู่ในที่ที่ดีที่เหมาะสมแม้แต่บ้านเรือนเครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่ที่อาศัย เราจัดเรากระทำให้เกิดความถูกต้องเถิด นั่นแหละก็คือธรรมะ เป็นธรรมพฤกษาเป็นต้นไม้แห่งธรรมะ ที่เป็นระบบของร่างกาย นั่นจงดูร่างกายให้ถูกต้อง ดูทุกทุกสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับร่างกายในภายนอกเนี่ยให้มันถูกต้อง วัตถุทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองบุคคลอะไรก็ตาม ให้มันถูกต้อง และระบบประสาทที่เนื่องกันอยู่กับร่างกายก็ขอให้ถูกต้อง นั่นขอให้ศึกษา จนรู้จัก สิ่งเหล่านี้ ทำให้มีความถูกต้องที่ร่างกาย และสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับร่างกาย และหน้าที่ของร่างกาย ซึ่งมีไว้สำหรับเป็นที่ตั้ง เป็นรากฐานแห่งระบบประสาทและระบบจิต เอานี่ใครเคย ใครเคยสนใจถึงขนาดนี้ ใครเคยศึกษาธรรมะกันในรูปแบบนี้ อาตมาว่า จำเป็นที่จะต้องศึกษาธรรมะ กันเสียใหม่ อย่างมีระบบ คือครบถ้วน มีความถูกต้องครบถ้วนของทุกๆส่วนที่มันประกอบกันขึ้น เป็นระบบหนึ่งหนึ่ง แม้แต่เรื่องอาหารการกินเดี๋ยวนี้ ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะถูกต้อง เพราะว่า คนมันไม่รู้เรื่อง ว่าร่างกายนั่นน่ะมันต้องการอะไร และกิเลสมันต้องการอะไร คนมันไม่รู้เรื่องทั้งร่างกายและไม่รู้เรื่องทั้งกิเลส ไอ้คนนั้นมันก็หลับตา กินบำรุงบำเรอ ไปในทางความถูกต้องของกิเลส ถูกต้องของกิเลสนั่นคือความไม่ถูกต้อง ของของมนุษย์ หรือของธรรมะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีการ กิน ชนิดที่เพื่อกิเลสเสียมากกว่าเพื่อธรรมะ จงเลือกอาหารที่กินจงเลือกวิธีกินจงเลือกไอ้ทุกๆอย่างแหละ ที่เกี่ยวกับอาหารนั่นนะให้มันเป็นไปเพื่อความถูกต้อง ของธรรมะ อย่าให้ ถูกต้องของกิเลส นี่เรื่องร่างกาย ถึงจะเรียกเป็นภาษาธรรมะแท้ๆก็เรียกว่ารูป เรียกว่ารูปรูปธรรมนะ ความถูกต้องในส่วนรูปธรรมหรือส่วนร่างกาย ความถูกต้องที่เกี่ยวกับส่วนรูปธรรมหรือหรือร่างกายหรือเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยเราจะเรียกว่า ระบบศีลศีละหรือศีลศีลศีลสิกขา ก็ได้ เขาให้รู้จักเรื่องของศีลสิกขา ว่ามันมีอะไรเท่าไรมันมีความสัมพันธ์ถึงไหน อย่าเพียงแต่นั่งว่าปาณาติปาตาทินนาทานานั่นนะ มันที่ผิวเปลือก แล้วก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่ถือด้วยไม่ปฏิบัติด้วย ขอให้มีความเข้าใจในเรื่องศีลว่าลึกลงไป ถึงกับกล่าวได้ว่าคือความถูกต้อง แก่ระบบของร่างกาย และสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับร่างกาย จะเป็นวัตถุ ภายนอกหรือส่วนประกอบของร่างกายในภายในเช่นผมขนเล็บฟันหนังอะไรอาการสามสิบสองนี่ต้องถูกต้อง บ้านเรือนเครื่องใช้ไม้สอยก็ถูกต้อง ทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าความถูกต้องในระบบกาย และจะเรียกมันว่าศีล ในขั้นศีลสิกขา เป็นส่วนของร่างกายและวาจาเป็นส่วนใหญ่มุ่งหมายที่นั่น นี่ระบบศีลเป็นอย่างไรมันอยู่ที่ไหนมันจะอาศัยเหตุปัจจัยอะไรจะเจริญได้อย่างไร นี่เราก็พูดกันมาไม่น้อยแล้วแต่มักจะพูดอย่างไม่มีระบบ คือชอบใจจะพูดตรงไหนก็พูดเฉพาะตรงนั้น ถนัดจะพูดตรงไหนก็จะพูดกันแต่ตรงนั้น มันไม่สัมพันธ์กันอย่างเห็นชัดโดยสมบูรณ์เต็มที่ว่ามันมีอยู่อย่างไร โดยระบบ นี่ขอให้ มีการศึกษาอย่างมีระบบ คือศึกษาเพิ่มเติมเพิ่มเติมเพิ่มเติมจนครบถ้วน รู้เห็นชัดแจ้งทีเดียวว่าไอ้เรื่องนี้มันมีระบบทั้งหมดของมันอย่างไร โดยนึกถึงว่าต้นไม้อย่างนี้มันมีรากมีฐานมีลำต้นมีก้านมีกิ่งมีก้านมีใบมีดอกมีลูกมีแก่นมีเปลือกมีกระพี้มีอะไรสัมพันธ์กันอย่างไรนี่เราเห็นได้โดยตา แต่เดี๋ยวนี้เรื่องข้างในเรื่องข้างกายข้างข้างกายภายในนี่